การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ในระยะเวลา 1 ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของนายพีรกิจ ทองเจือฐิติโชติ รองผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการที่ปรึกษาต่อพี่เลี้ยง Coaching Team ประธานกรรมการ นายสุวัฒน์ โยปัญญา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยา เขต 1 กรรมการ นายวสันต์ วงศ์ปัญญาวิวัฒน์ ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการและเลขานุการ นายอดุล จำรัส ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันเวียงใหม่ ผู้ช่วยเลขานุการ นางธมนวรรณ คำเรือง ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยา เขต 1 ผู้ช่วยเลขานุการ นางดวงรัก ผู้พัด ตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยา เขต 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อนายพีรกิจ นามสกุล ทองเจือ ฐิติโชติ เกิดวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 อายุ 38 ปี 5 เดือน ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้ วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการ อันดับคศ 2 อัตราเงินเดือน 29,030 บาท บรรจุรับราชการวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2558 อายุราชการ 9 ปี 8 เดือน 24 วัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ตรีตาภรณ์มงกุฎไทย และเหรียญลูกเสือสดุดี ชั้นที่ 3 ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคาร ระดับปริญญาตรีศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาสังคม จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และปัจจุบันกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาเอกพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตพะเยา ประวัติการทำงานและการรับราชการวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง SP2 โรงเรียนบ้านเสี้ยว ท่าวังผา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาน่าน เขต 2 วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2553 ตำแหน่ง พนักงานราชการครู โรงเรียนเมืองแงงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 37 แพร่น่าน วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ตำแหน่ง พนักงานราชการครู โรงเรียนสันติคีรีวิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 36 เชียงรายพะเยา บรรจุรับราชการ วันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2558 ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 36 เชียงรายพะเยา วันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2564 ตำแหน่ง ครูช่วยราชการ โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2565 ตำแหน่ง ครูชำนาญการ โรงเรียนตำบลสันป่าม่วง และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตำบลสันป่าม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยา เขต 1 วันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยา เขต 1
มูลนิธิไทยรัฐมีโรงเรียนที่อยู่ในความอุปถัมภ์ถึง 101 โรงเรียน พร้อมกับพัฒนาโรงเรียนเหล่านี้ให้ก้าวไปสู่มาตรฐานที่ดี เป็นโรงเรียนแม่แบบของโรงเรียนอื่นๆ และด้วยเงินทุนจำนวนดังกล่าว มูลนิธิไทยรัฐได้นำเอาดอกผลไปสนับสนุนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 101 โรงเรียน ด้วยการจัดทำโครงการต่างๆ เช่น อาหารกลางวัน การเกษตรในโรงเรียน ส่งเสริมจริยธรรม ทุนส่งเสริมเด็กด้อยโอกาส ส่งเสริมดนตรีและศิลปะพื้นเมือง ส่งเสริมภาษาไทยและนิสัยรักการอ่าน สนับสนุนอุปกรณ์กีฬา พัฒนาห้องสมุด อุปกรณ์การเรียนระดับก่อนวัยเรียน และระดับประถมศึกษา ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน ก่อสร้างอาคารเรียนที่ขาดแคลนและเร่งด่วน อบรมให้ความรู้แก่ผู้บริหาร และครูในโรงเรียนและอื่นๆ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 10 ตำบลดอนสีชุม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยา เขต 1 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้ มีลักษณะที่ราบ มีประชากรในเขตบริการ 8 หมู่บ้าน ประกอบด้วย ตำบลดอนสีชุม หมู่ที่ 2 บ้านร่องบัวลอย หมู่ที่ 3 บ้านคลองประปา หมู่ที่ 4 บ้านทุ่ง หมู่ที่ 8 ชุมชนบ้านสันป่าหมากเหนือ หมู่ที่ 10 ชุมชนบ้านบุญเจริญ ตำบลสันโค้ง หมู่ที่ 1 บ้านสันโค้ง หมู่ที่ 2 บ้านสันป่าตอง หมู่ที่ 7 บ้านร่องชมพู ปัจจุบันมีนางสาวเบญวรรณ ทิศสุขใส ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้
แนวทางการดำเนินงานวิสัยทัศน์ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้ เป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบในการจัดการศึกษา เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองดี และเป็นต้นแบบสื่อมวลชนศึกษา เอกลักษณ์ โรงเรียนคุณภาพดี นักเรียนมีความรู้สื่อมวลชนศึกษา พัฒนาสู่ความเป็นพลเมืองดี อัตลักษณ์ เป็นพลเมืองดี มีทักษะการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง กลยุทธ์ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้ กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์สถานศึกษากำหนด กลยุทธ์ที่ 2 สร้างวิสัยทัศน์ครู กลยุทธ์ที่ 3 มุ่งสู่มาตรฐาน กลยุทธ์ที่ 4 ประสานความร่วมมือ กลยุทธ์ที่ 5 ยึดถือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ข้าพเจ้าจึงขอเสนอ วิสัยทัศน์ และระบบการบริหารงานแบบ PDSSA ในการช่วยบริหารกิจการของสถานศึกษา การวางแผนการปฏิบัติงาน การควบคุม กำกับดูแล เกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการ งบประมาณ การบริหารงานบุคคล การบริหารทั่วไปความสัมพันธ์กับชุมชน และงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนดังนี้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนแห่งความสุข ส่งเสริมงานบริหารสถานศึกษา ประสานงานครูและบุคลากร พัฒนาผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 สืบสานศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ระบบการบริหารงานแบบ PDSSA Plan วางแผนการ Do การนำไปใช้ Support การสนับสนุน Supervision การนิเทศกำกับติดตาม Assess การประเมินผล
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ที่ปรึกษา กับพี่เลี้ยง Coaching Team